สวัสดีครับชายใหญ่วอสุขสันต์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วอสุขสันต์ครับ
อยู่ที่เพชรบูรณ์ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมตอนนี้
เพชรบูรณ์ใช่ อ่าเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบปีครับ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
อ่าเป็นมวยเดินครับ
อ่ะวันนี้ต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะ
ครับผม
ไทยแลนด์แพ้เข้ามาสองเขาเลย
ใช่ครับ
ครั้งแรกมาพลาดไปโดนเลย
โดนศอกครับ
เอาจังหวะหล่นเลยแล้วไฟสองไปแบบแพ้แบบไหนอ่ะ
อ่าโดนนับครับ
อ๋อจังหวะพลาดโดนนับก่อน
ใช่
ก็เลยพลาดแพ้เข้าไปวันนั้นก็ต่อยอยู่เวทนี่เหรอร้อยสิบหก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้มาเจอไฟที่สาม คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
ได้
มั่นใจนะเพราะสองวันนั้นไม่ต้องไปคิดถึงนะ
ใช่ครับ
อืมวันนี้ร้อยสิบหกเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
อ่ามาพอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับเพชรศิรินทร์ครับ
ที่
ที่นี่
วันนั้นเป็นไง
อ่าชนะน็อกครับ
ชนะต้องไปเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบ ร้อยสิบสี่
ผมนะ
ร้อยสิบห้าร้อยสิบสี่
วันนี้ร้อยสิบหกนะอืมวันนี้พร้อมมาเอาชนะคืนด้วยตีไข่แดงนะคุมมากี่กิโล
ประมาณ สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
อ่า หกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อ่าเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะนะอ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ผม